ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ คุณแม่โชว์แต่ทอง สิบแปด เค นี่แหละค่ะ สวยมากค่ะ ไม่ถอดนะคะ คุณแม่ไลฟ์ทุกวันค่ะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ช่วงนี้ผ้าไหมก็ตึงตัวค่ะ คุณแม่ก็ได้เสื้อค่ะ ได้เสื้อค่ะ เสื้อราคาย่อมเยาราคาถูกมากนะคะ ไซส์ใหญ่ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ค่ะ วันนี้คุณแม่ไลฟ์เสื้อค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบบาทค่ะ ทุกวันนี้ค่ะ เศรษฐกิจไม่ดีต้องหาของพอหยิบพอจับมาขายนะคะ ค่ะ ราคาร้อยหกร้อยร้อยไอสามสิบบาทนะคะ ค่ะร้อยสามสิบบาท ไซส์ใหญ่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ สวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบบาทค่ะ เสื้อประเทศนอกนะคะ ไม่ใช่เสื้อไทยนะคะ ค่ะ ราคาร้อยสามสิบบาทค่ะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล หก นะคะ ท่านทักคุณแม่มาให้บอกว่า เอ็กซ์ แอล หนึ่ง เอ็กซ์ แอล สอง นะคะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล หก นะคะ คนตัวใหญ่นะคะ ค่ะสำหรับคนตัวใหญ่ตัวอ้วนค่ะ ค่ะ เสื้อตัวใหญ่นะคะ ค่ะ น้ำหนัก แปดสิบ กิโลก็ใส่ได้ แปดสิบเก้าสิบ กิโลค่ะ ค่ะ แปดสิบ กิโลใส่ได้เลยค่ะ เพราะลูกชายเอาไปใส่แล้วค่ะ แปดสิบ กิโลค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบบาทนะคะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล หก ค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่จะติดไว้เลยนะคะ ค่ะ เอ็กซ์ แอล หก ค่ะ เอ็กซ์ แอล หก นะคะ ค่ะ ท่านจะเอาหลายตัวก็โทรบอกโทรทักคุณแม่ค่ะ เสื้อพวกนี้มีแต่เสื้อไอมีแต่เนื้อผ้าดีๆค่ะ อันนี้ก็ เอ็กซ์ แอล เจ็ด ค่ะ แดดส่อง ค่ะ เอ็กซ์ แอล เจ็ด นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ราคา ร้อยสามสิบ บาทค่ะ ท่านชอบสีไหนก็โทรบอกโทรทักคุณแม่ค่ะ ใส่ไปออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นค่ะ ใส่กับกางเกงยีนนี่สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชายที่ใส่กับกางเกงยีนนะคะ สวยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบ บาทค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าดีมากค่ะ มันเป็นของนอกค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบ บาทค่ะ อันนี้ก็ค่ะ คือไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะ ค่ะ นี่ก็ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ็กซ์ แอล ห้า ค่ะ ค่ะ ท่านชอบตัวไหนก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ เอ็กซ์ แอล ห้า นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบ บาทค่ะ ท่านจะเอาหลายตัวค่ะ หรือท่านจะใส่ไปออกการออกงานใส่ไปทำงานภารกิจของท่านก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ เสื้อราคานี้ค่ะ เนื้อผ้าหนาดีมากเลยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบ บาทค่ะ อันนี้ เอ็กซ์ แอล ห้า นะคะ ท่านตัวใหญ่ท่านทักคุณแม่มาได้ค่ะ เอ็กซ์ แอล ห้า ค่ะ อันนี้ อันนี้ เอ็ก แอล สาม ค่ะ อันนี้ เอ็ก แอล สาม นะคะ ค่ะ เอ็ก แอล สาม ท่านชอบตัวไหนก็คนสำหรับคนตัวใหญ่ตัวอ้วนนะคะ เอ็ก แอล สาม ค่ะ ค่ะเดี๋ยวค่ะ มีไซส์เล็กเหมือนกันนะคะ คุณแม่จะยก เอ็ก แอล ก่อนนะคะ อันนี้ เอ็ก แอล สาม ค่ะ สำหรับคนตัวใหญ่ตัวอ้วนค่ะ ใส่เป็นภารกิจทำงานก็เหมาะสมมากค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็ใส่กางเกงยีนก็สวยหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงนะคะ ค่ะ เศรษฐกิจไม่ค่อยจะโอเคเลยค่ะ คุณแม่ก็หาผ้าราคาถูกมาขายนะคะ ค่ะ ราคาพอหยิบพอจับได้นะคะ อันนี้ เอ็ก แอล สาม ค่ะ ถ้าถ้าคุณแม่มาก็บอกว่า เอ็ก แอล หนึ่ง เอ็ก แอล สอง เอ็ก แอล สาม นะคะ อันนี้ เอ็ก แอล หนึ่ง นะคะ ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เอ็ก แอล หนึ่ง ค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ค่ะ ท่านจะเอาไปให้พ่อบ้านใส่ไปออกการออกงานก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะ มีของถูกมานะคะ มีของถูกมา อันนี้ เอ็ก แอล สี่ ค่ะ เอ็ก แอล สี่ นะคะ ค่ะ สวยตัวใหญ่นะคะ พวกตัวอ้วนตัวใหญ่ค่ะ น้ำหนัก เจ็ดสิบแปดสิบ โลใส่ได้นะคะ ค่ะ ลูกชาย แปดสิบ โลเอาไปใส่แล้วค่ะ ค่ะ เขาใส่ เอ็ก แอล ค่ะ ค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ท่านจะใส่ไปออกการออกงานทำการทำงานก็หรือจะไปใส่กลับไปภารกิจของเราก็ทุกอย่างก็เหมาะสมมากนะคะ ราคานี้ถูกมากค่ะ ค่ะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ซักรีดเรียบร้อยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ค่ะ เศรษฐกิจช่วงนี้ ต้องหาของถูกมาขายค่ะ อันนี้ เอ็ก แอล สอง นะคะ สีนี้ค่ะ สวยงามมากค่ะ ออกโทนสีครีมครีมนะคะ ค่ะ สวยค่ะ พ่อบ้านแม่บ้านก็ใส่ได้ค่ะ เสื้อทรงนี้ค่ะ แขนยาวนี่ค่ะ พ่อบ้านแม่บ้านก็ใส่ได้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ เนื้อผ้าดีมากเลยค่ะ มันเป็นของนอกนะคะ ค่ะ มันมีแต่ตัวอังกฤษค่ะ เป็นของนอกค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ค่ะ ใส่ออกการออกงานสวยหรูดูเด่นมากค่ะ อันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ค่ะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ลูกค้าทุกท่านค่ะ ค่ะ ไปให้พ่อบ้านหรือคุณแม่บ้านก็ใส่ได้ค่ะ เอาต่อเลยค่ะ ค่ะ คุณแม่จะต่อไซส์ค่ะ อันนี้ไซส์ L ค่ะ เอ็กซ์ แอล ผ่านไปแล้วนะคะ ไซส์ L สำหรับคนตัวไม่ค่อยใหญ่พอกลางๆนะคะ ค่ะสำหรับคนตัวใหญ่พอกลางๆค่ะ อันนี้ แอล หนึ่ง นะคะ ค่ะถ้าถ้าคุณแม่มาก็บอก แอล หนึ่ง แอล สอง คุณแม่จะเขียนแบบนี้ค่ะ ถ้าลายก็บอกลายยากค่ะ แอล หนึ่ง นะคะ ค่ะ แอล หนึ่ง ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ แอล หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ เลิศหรูดูเด่นมากนะคะ L แอล สอง ค่ะ ค่ะ มีแต่ตัวสวยๆซักรีดเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เป็นผ้านอกนะคะ เสื้อนอกค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทไม่แพงนะคะ ราคานี้ค่ะ เงินหนึ่งร้อยสามสิบบาทพอหาได้อยู่ค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ค่ะนี่ค่ะไซส์ L ค่ะ ใส่ไปออกการออกงานก็เลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ไซส์ L ค่ะ อันนี้ก็ แอล สาม นะคะ สีนี้ค่ะ ค่ะดำค่ะ ค่ะดำเทานะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ สีดำเทานะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ สีดำเทาค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ค่ะ ร้อยสามสิบบาทนะคะ สีดำเทานะคะ แอล สาม นะคะ ค่ะ คุณแม่จะบอกค่ะ คือ แอล สาม ค่ะ ค่ะ ท่านทักมาก็ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะคะ เพราะว่าคุณแม่ต้องเขียนแบบนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าเขียนไอ้บอกว่าเลือกลายมันจะจับลายไม่ถูกค่ะ นี่ก็ แอล สี่ นะคะ สีครีมสวยงามมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ใส่ไปทำงานภารกิจของเราก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ เนื้อผ้าดีมากค่ะ ผ่านการซักรีดเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ อันนี้ก็ แอล ห้า ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมือนกันนะคะ แอล ห้า นะคะ ค่ะ ใส่ออกการออกงานค่ะ ไปภารกิจของท่านนะคะ ค่ะ ซักรีดเรียบร้อยค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ แอล ห้า นะคะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ แอล ห้า ค่ะ ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ อันนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ค่ะ สวยค่ะ สวยทุกวันค่ะ สวยค่ะ อันนี้เทาดำนะคะ สวยงามมากค่ะ เทาดำค่ะ ใส่ไปออกงานขาวดำก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ดูดีนะคะ เนื้อผ้าดีมากเลยค่ะ มันเป็นผ้านอกค่ะ ค่ะ นี่ก็ แอล แปด นะคะ ค่ะคนตัวใหญ่ใส่ได้นะคะตัวเบอร์ L ก็ตัวใหญ่นะคะ ค่ะสีเทาค่ะเขาเรียกว่าดำเทานะคะ ค่ะ แอล แปด ดำเทาค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทเบอร์ L นะคะ ค่ะไซส์ L ค่ะ ไซส์ L ก็คือคนรุ่นกลางๆนะคะน้ำหนักเจ็ดสิบนะคะ ค่ะลูกชายตัวเล็กก็ใส่เบอร์ L เหมือนกันนี่ก็ แอล หก นะคะ อันนี้ตาสก๊อตเทานะคะ ค่ะสวยค่ะมีแต่ตัวสวยๆนะคะตามที่คุณแม่คัดมานะคะ อันนี้ แอล หก ค่ะราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ แอล หก นะคะ ค่ะ อันนี้สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นใส่ออกการออกงานใส่กับกางเกงไปออกไปเที่ยวงานก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ค่ะใส่ไปภารกิจทำงานของเราก็สวยค่ะเสื้อพวกนี้เนื้อผ้าดีมากเลยค่ะ ค่ะตัวนี้ L ค่ะ ค่ะ แอล หก นะคะ ค่ะคุณแม่จะบอกแต่เป็นไซส์เป็นไซส์แบบนี้ค่ะ แอล หก นะคะแขนยาวค่ะค่ะถ้าท่านไม่ชอบอันนี้ท่านก็พับขึ้นค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะพับขึ้นแบบนี้ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ อ่าผืนนี้ออกโทนเก้าค่ะ แอล เก้า ค่ะ แอล เก้า ค่ะ สวยค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ แอล เก้า นะคะ ค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ แอล เก้า ค่ะ ค่ะใส่ออกการออกงานนะคะเนื้อผ้าดีมากค่ะซักรีดเรียบร้อยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะสีนี้ ค่ะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะ ครีมน้ำตาลค่ะสวยค่ะครีมน้ำตาลนะคะ ค่ะ L ค่ะ L ตัวนี้ แอล เก้า ค่ะ อ่า แอล เก้า นะคะคุณแม่จะเขียนว่า แอล เก้า ค่ะ ค่ะ แอล เก้า ค่ะเบอร์ L ค่ะเบอร์ L ค่ะ ค่ะเบอร์ แอล เก้า ค่ะ แอล เก้า นะคะ อันนี้น้ำตาลครีมค่ะสวยค่ะมีแต่ตัวสวยๆนะคะ อันนี้ผืนนี้ แอล สิบ ค่ะแดงค่ะ ค่ะ แอล สิบ นะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะท่านจะเอาหลายตัวก็ได้นะคะเสื้อพวกนี้ราคานี้ พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะ L ค่ะ แอล สิบ นะคะ อันนี้ แอล สิบ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ แอล สิบ นะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ แอล สิบ ค่ะ ค่ะผืนนี้ สวยค่ะ แอล สิบเอ็ด นะคะ เทาค่ะ ค่ะเนื้อผ้าดีมากค่ะ เนื้อผ้าดีนะคะ ค่ะเป็นสีเทาครีมนะคะ สวยค่ะ ค่ะ แอล สิบเอ็ด นะคะ ค่ะ แอล สิบเอ็ด ค่ะ ค่ะ คุณแม่จะยกเป็นไซส์เป็นไซส์นะคะ มีทุกไซส์ค่ะ ไซส์คนตัวอ้วนแล้วก็ไซส์คนปานกลางค่ะ อ่านี้ค่ะ คนปานกลางจะอยู่จะเยอะค่ะ L เบอร์ L กับเบอร์ M ใส่ด้วยกันได้นะคะ ค่ะ ถ้าคนตัวอวบหน่อยก็ ก็ใส่เบอร์ L กับเบอร์ M ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ไซส์ แอล สิบเอ็ด นะคะ ค่ะ แขนยาวเสื้อแขนยาวค่ะ ใส่ออกการออกงานเลิศหรูดูเด่นนะคะ ใส่ไปภารกิจทำงานก็พอเหมาะพอสมนะคะ ค่ะ เหมาะสมมากค่ะ เพราะว่าราคานี้ก็เป็นราคาที่เอื้อมมือถึงได้ค่ะ หยิบจับได้ค่ะ มีแต่ผ้าดีๆ สวยๆ ไม่คัดเกรดมาค่ะ ค่ะ อันนี้ แอล สิบสอง ค่ะ อันนี้ แอล สิบสอง นะคะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ราคาอยู่ที่ ร้อยค่ะ ร้อยสามสิบนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงนะคะ ค่ะ เสื้อแขนยาวค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบบาท ซักรีดเรียบร้อยผ้าคัดเกรดค่ะ เป็นผ้านอกนะคะ เสื้อนอกค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบบาทค่ะ อ่ะต่อเป็นเบอร์ M ค่ะ M หนึ่ง M M สองนะคะ ค่ะ เบอร์ M กับเบอร์ L ใส่ด้วยกันได้นะคะ นี่ค่ะ M ค่ะ ค่ะ M กับ L ใส่ด้วยกันได้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบบาทเท่ากันเลยนะคะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะ L ค่ะ M M สองนะคะ ค่ะ M สองค่ะ ราคาอยู่ที่ ร้อยสามสิบบาทค่ะ M สองค่ะ ค่ะ สวยค่ะ เสื้อแขนยาวสวยงามมากค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ M สองนะคะ ค่ะ ทักคุณแม่เข้ามาค่ะ M หนึ่ง M สองนะคะ คุณแม่ค่ะ ค่ะ ตัวคนตัวตัวไม่ ตัวอวบหน่อยก็ใส่เบอร์ M กับเบอร์ L ใส่ด้วยกันได้นะคะ อันนี้ M อันนี้ค่ะ M สามนะคะ ค่ะ M สามค่ะ ค่ะ ราคาร้อยสามสิบบาทนะคะ M สามนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ มีแต่สีสวยๆ ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ M สามค่ะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นค่ะ M สามนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ร้อยสามสิบบาทค่ะ ราคานี้ค่ะ ถูกมากๆนะคะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ค่ะ ราคานี้ค่ะ เอื้อมมือถึงนะคะ หยิบจับได้ค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ค่ะ ใส่กับกางเกงยีนของเรานี้ค่ะ ไปเที่ยวการเที่ยวงานก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยสามสิบบาท อันนี้ เอ็ม สี่ ค่ะ M L X L ค่ะ มันมีสามไซส์ค่ะ อันนี้ เอ็ม สี่ นะคะ ค่ะ ท่านจะเอาลายไหนก็บางทีก็แคปหน้าจอมาก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เอ็ม สี่ ค่ะ ค่ะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ เอาไปใส่ออกการออกงานค่ะ ประกอบอาชีพของเราก็เข้าไร่เข้าสวนก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะ ใส่เข้าไร่เข้าสวนหรือจะไปทำงานค่ะ ก็สวยค่ะ เลิศหรูโดดเด่น เนื้อผ้ายังใหม่อยู่เลยค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ ท่านจะใส่ออกไร่ออกสวนออกนาก็เหมาะสมมากนะคะ เป็นผ้า ค่ะ เนื้อผ้าดีมากค่ะ เดี๋ยวเพื่อน เนื้อผ้าดีๆ อันนี้ เอ็ม หนึ่ง นะคะ ค่ะ สวยค่ะ สี เขาเรียกว่าสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ สีน้ำตาลไหมค่ะ น้ำตาลค่ะ ค่ะ M ค่ะ เอ็ม หนึ่ง ค่ะ ค่ะ A ค่ะ เบอร์ M นะคะ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะคะ อันนี้สีน้ำตาลไหมค่ะ ค่ะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ท่านจะใส่เข้าสวนเข้าไร่เข้านาก็เหมาะสมนะคะ หรือใส่ไปเที่ยวบุญเที่ยวงานก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ผ้าใหม่อยู่ค่ะ ผ้าเกรดผ้าเกรดดีมากเลยค่ะ เป็นของนอกค่ะ ค่ะ ผ้านอกนะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะ ผ่านการซักรีดเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ใส่เข้า ค่ะ ใส่เข้าไร่เข้านาเข้าสวนก็เหมาะสมมากนะคะ สีนี้เขาเรียกว่าสีน้ำตาลค่ะ สีโกโก้ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ค่ะ โทรทักคุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ